คุณเอ๋ย ในโลกของฟุตบอล หมายเลขบนหลังเสื้อ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่เอาไว้ระบุตัวตน แต่มันคือเกียรติยศ คือเรื่องราว และคือจิตวิญญาณที่ถูกส่งต่อจากคนรุ่นสู่รุ่น และสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลหมายเลข ยี่สิบ ก็มีการเดินทางที่น่าสนใจไม่แพ้เบอร์อื่น ๆ เลย วันนี้เราจะมาย้อนรอยการเดินทางของเสื้อหมายเลขนี้ จากอดีตจนมาถึงผู้ครอบครองคนสุดท้าย ที่ทำให้เบอร์นี้กลายเป็นตำนาน การเดินทางเริ่มต้นขึ้นในยุค เก้าสิบ กับแบ็กซ้ายเท้าหนักอย่างสติกอิงเก้บียอร์นบี้ ก่อนที่มันจะถูกส่งต่อไปยังนิกบามบี้ ไอหนุ่มผู้กล้าย้ายข้ามฟากมาจากเอเวอร์ตัน และกลายเป็นหนึ่งในขุนพลชุดเทรเบิลแชมป์บนถ้วยปี สองพันหนึ่ง จากนั้นเบอร์ ยี่สิบ ก็ตกไปอยู่ในมือของเหล่าดาวรุ่ง ไม่ว่าจะเป็นนิวเมลเลอร์ หรืออองโตนี่เลอตาเล็ก ที่เป็นส่วนหนึ่งของปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูล ยุคสมัยเปลี่ยนไป เบอร์นี้ถูกสวมใส่โดยปีกชาวดัชอย่างบูเดวายเซนเดน ก่อนที่จะมาถึงหนึ่งในเจ้าของที่โดดเด่นที่สุด นายพลน้อยฮาเวียร์ มาสเคราโนไอกองกลางตัวรับพันธุ์ดุที่เปลี่ยนแดนกลางของเราให้กลายเป็นสมรภูมิรบ เขาคือผู้ทำให้เบอร์ ยี่สิบ มีภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งและดุดัน เมื่อมาสเคราโนจากไป เบอร์นี้ก็ถูกส่งต่อให้กับเด็กปั้นของสโมสรอย่างเจสเปียริง มิดฟิลด์ผู้มีหัวใจเป็นสิงโต ต่อด้วยอาลีซิโซโกในฤดูกาลที่น่าจดจำ ก่อนที่มันจะถูกรับช่วงต่อโดยอดัม ลัลลานา ลัลลานาคือผู้ที่มอบนิยามใหม่ให้กับเบอร์ ยี่สิบ เขาทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของ gegenpressing ของพลังงานที่ไม่มีวันหมด และของเทคนิคอันแพรวๆ เขาคือลูกรักของเยอร์เกนคล็อปคือฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่พาทีมกลับมาคว้าแชมป์ยุโรปและพรีเมียร์ลีก และแล้วในปี สองพันยี่สิบ การเดินทางของเสื้อหมายเลข ยี่สิบ ก็ได้มาถึงจุดหมายปลายทางสุดท้าย มันถูกส่งมอบให้กับชายหนุ่มชาวโปรตุเกสผู้มีนามว่าดิโอโก้ โจตา โจตาเขารับเสื้อตัวนี้มา แล้วหลอมรวมทุกจิตวิญญาณของเจ้าของคนก่อนๆเข้าไว้ด้วยกัน เขามีความทุ่มเทแบบสเปียริง มีความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะแบบ mascherano มีพลังงานในการเพรสซิ่งแบบ lallana และที่สำคัญที่สุด เขามีสัญชาตญาณเพชฌฆาตในการทำประตูที่เฉียบคม เขาคือผู้ที่ทำให้เบอร์ ยี่สิบ กลายเป็นสัญลักษณ์ของนักสู้ และมิสเตอร์คลัชอย่างแท้จริง เขาคือคนที่แบกความหวังของทีมไว้บนบ่า คือคนที่ยิงประตูสำคัญสำคัญในช่วงเวลาที่ทีมต้องการมากที่สุด เขาคือคำตอบสุดท้ายในเกมรุก คือรอยยิ้ม คือเสียงหัวเราะ คือนักเตะผู้เป็นที่รักของพวกเราทุกคน แต่แล้ว โชคชะตาก็ช่างโหดร้าย การเดินทางของเสื้อหมายเลข ยี่สิบ และการเดินทางของดิโอโก้ โจตาก็ต้องยุติลงก่อนเวลาอันควร
โศกนาฏกรรมในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ได้พรากชีวิตของเขาไปตลอดกาล มันคือการจากไปที่ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน เพื่อเป็นเกียรติแก่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ เพื่อจารึกชื่อของเขาไว้ในประวัติศาสตร์ สโมสรลิเวอร์พูลจึงได้ตัดสินใจรีไทร์เสื้อหมายเลข ยี่สิบ เพื่อให้เบอร์นี้เป็นของดิโอโก้ โจต้าแต่เพียงผู้เดียวตลอดไป เขาอาจจะไม่ได้สวมเสื้อมันลงไปวิ่งในสนามอีกแล้ว แต่เรื่องราว จิตวิญญาณ และตำนานของเขาจะยังคงอยู่กับเสื้อหมายเลข ยี่สิบ และอยู่ในหัวใจของพวกเราชาวเดอะค็อปชั่วนิรันดร์หลับให้สบายนะ ฮีโร่ของเรา นายคือเจ้าของเบอร์ ยี่สิบ ที่ดีที่สุด และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป You never walk alone Diogo.